เป็ดปักกิ่งร้านนี้อร่อยมากเลยนะบ๊วย โอ้ยกินยิ่งอาม่าแซ่ยิ่งนะอ้าวหัวมึงไรกาม่าหัวฮี่
โอ้ยนั่นไงเสียเซ็งนะตัวเรือนะ
โอ้เสีย
โอ้เสียแล้วจริงสิเสียวเซ็งอ่ะ
来来来，那个大脚你
阿妈打了很快走。
呃。
ออเดิร์ฟมาแล้วค่ะ เป็ดปักกิ่งมาแล้วค่ะ
ยังไงก็อร่อย กินบ่อยก็ไม่เบื่อ แต่อย่ากินให้เหลือเพราะฉันเสียดาย มีคุณค่ามากมาย เป็นใครก็เสียดาย อร่อยดีอย่างนี้ชวนเพื่อนมากิน ยังไงก็อร่อย กินบ่อยก็ไม่เบื่อ แต่อย่ากินให้เหลือเพราะฉันเสียดาย มีคุณค่ามากมาย เป็นใครก็เสียดาย อร่อยดีอย่างนี้ชวนเพื่อนมากิน ทุกวัน ฉันร่างกายแข็งแรงเพราะฉันกินทุกวัน ผักต่างๆทั้งหลายนั้นมีมากคุณประโยชน์